สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออสมือสองนะครับพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมพาพี่ๆมาดูรถสวยๆน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Vios นะครับรุ่นรองท็อปนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด นะครับตัวรถเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรถคันนี้นะครับเป็นรถเกรด A นะครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยประมูลเข้ามานะครับรถเกรด A คืออะไรนะฮะรถเกรด A คือรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดิมแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆคุณผู้ชมนะครับไปดูกันผ่านคลิปนี้นะฮะไปชี้ให้ทีละจุดเลยว่าอ่ะรถเกรด A นะครับรถเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงจุดไหนที่จะต้องดูกันนะครับเวลาเลือกซื้อเนี่ยจะได้สบายใจนะฮะสำหรับรถบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับตามที่ผมแจ้งไปข้อดีของรถหน่วยงานอีกหนึ่งอย่างเลยนะฮะเข้าสู่ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกนะครับรถคันนี้ผ่านปอดอ่าผ่านการเข้าสู่มาตลอดนะครับ maintenance ศูนย์นะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยน part body ที่สึกหรอนะฮะอย่างเช่นผ้าเบรกอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็จะเข้าสู่เช็คระยะตลอดเลยนี่คือข้อดีอีกหนึ่งอย่างของรถยนต์ที่เป็นรถหน่วยงานนะครับคันนี้เป็นรองท็อปด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผิวพรรณเนี่ยเดิมเลยสีขาวนะครับเรียกว่าเดิมทั้งคันนะฮะพี่ๆที่หารถเนี่ยไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ยมือสองผมเข้าใจได้เลยนะว่าพี่ๆเนี่ยต้องกังวลในเรื่องของความว่ารถเนี่ยเดิมไหมนะฮะมีการชนมาหรือเปล่ามีอะไรมาหรือเปล่านะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการชนอ่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเจอยินดีซื้อคืนนะครับยินดีซื้อคืนเลยบริษัทเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างของตัวรถนะครับเพชรยนต์นะฮะและผมบิวเพชรยนต์เชื่อว่าพี่ๆที่ติดตามกันอยู่นะครับจะทราบกันดีนะการสไตล์การรีวิวการขายรถของผมนะครับตรงไปตรงมาแน่นอนมีตรงไหนบอกมีไม่มีคือบอกไม่มีนะครับอย่างเช่นคันนี้เลยไปดูกันนะครับ หนึ่งจุด ห้า จี ปี สิบแปด คันนี้นะฮะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวรองท็อปนะฮะตัวรองท็อปเนี่ยก็คือตัว G นะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับคล้ายๆกับตัว High นะฮะตัว High ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันตัว High นี่คือตัวท็อปสุดนะครับวันนี้เรามาพูดถึงตัวรองท็อปนะครับตัว G กันนะราคาเป็นกันเองมาก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ Vios ตัว G สีขาวไปใช้งานรถมือเดียวรถหน่วยงานรถเกรด A นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่งวดเท่าไหร่ฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่งวดละประมาณ หกพันสามร้อย บาทอ่านะฮะ หกพันสามร้อย บาทนะครับมอไซค์สมัยนี้ผ่อนกัน สามพัน แล้วนะนะครับขยับเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งได้ Vios ไปขับสวยๆงามๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ด้านล่างที่เป็นแบบออโต้ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผิวพรรณสวยงามรถคันนี้นะครับอ่านะฮะงดงามเลยฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้านะฮะฝาเดิมนะครับแก้มเดิมๆ บางๆแบบนี้นี่คือ รถเกรด A นะครับเคาะไปเนี่ยไม่มีนะฮะดังปุกปักปุกปักนะครับเหล็กเดิมๆบางๆแบบนี้เลยนะฮะกันชนนะครับกับตัวแก้มเนี่ยแนบสนิทติดกันเนี่ยรอยกันชนยังอยู่เลยไอตัวรอยเนี้ยนะดูได้เลยนะเวลาดูรถเกรด A หรือว่ารถทำสีมาหรือเปล่านะครับถ้าทำเยอะเนี่ยไอตัวรอยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเป็นรอยตะเข็บตะเข็บตรงนี้จะไม่อยู่ นะครับอันนี้ถือว่าเก็บงานมาน้อยชิ้นนี้นะครับแต่ถามว่าเก็บไหมนะครับกันชนหน้าต้องเก็บอยู่แล้วนะครับในเรื่องของรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับจะต้องมีบ้างเนี่ยอย่างตรงนี้ผมมองเห็นเลย เห็นไหมฮะมันจะเป็นคลื่นนิดนึงเห็นไหมอันนี้คือการรอยทำสีมานะครับเนี่ยมีทำช่วงนี้นิดหน่อยนะครับเป็นรอยสะเก็ดหินที่อื่นไม่มีเห็นไหมที่อื่นจะเรียบๆจะมาตรงนี้นิดนึงดูดูแล้วดูผ่านกล้องเนี่ยจะขรุขระนิดนึง นะครับอันนี้คือรอยทำสี นะครับเป็นเรื่องของสะเก็ดหินเนี่ยเวลาดูรถนะครับคลิปนี้ก็ถือว่า แนะนำการดูรถไปเลยด้วยเลยในตัวนะครับ ล้อแม็กเดิมนะครับไม่มีในเรื่องของรอยสะเก็ดหินอะไรเลยนะของล้อแม็กไม่มีรอยขูดรอยถากอะไรดิสเบรกเนี่ยเป็นอ่าดิสเบรกทั้งสี่ล้อ นะครับรัดมาพร้อมกับยางมิชลินนะยางมิชลินปียี่สิบสองด้วย นะยางสวยๆใหม่ๆเลยนะครับปียี่สิบสองยางปีเดียวดอกยางร่องยางสะพานยางเหลือเยอะนะครับเนี่ยนะฮะใช้งานได้อีกระยะยาวเลยนะครับยางปีเดียวนี่เบ้าโช้คซุ้มล้อนะตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยรถเกรด A ไม่มีโดนนะครับเม็ดอาร์คมาเดิมๆแบบนี้สีเดิมๆนะครับตามตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับรถห้าปีมันจะต้องมีมีลอกมีถลอกอะไรแบบนี้นะครับภายในเนี่ยสวยๆเลยอันนี้ถือว่าสวยนะครับพี่ๆนะเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆคงสภาพเดิมเบ้าโช้คเนี่ยแต้มสีมาร์คโรงงานยังอยู่ปกติเลย งดงามนะครับคันนี้สวยคุ้มคุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนนะฮะรถเกรด A นะครับที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมิติต่างๆนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มประตูเดิมๆไล่เคาะได้เลยกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกเดิมหน้า กระจกหน้านะครับเป็น acoustic glass นะครับกระจกที่ซับเสียงนะครับเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้า นะครับงดงามเลยคันนี้แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยรู้สึกจะเป็นขนาดหกสิบนะครับโลโก้โลโก้ของทางโตโยต้าเนี่ยยังติดอยู่ครบถ้วนหมดเลย auto alarm นะครับก็คือสัญญาณการขโมยนะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยอ่ะมาดูต่อนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับแผ่นเพจนะครับเพจเดิมเพจแท้ไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบแปดแท้ๆเลยตรงนี้ดูได้จากตรงนี้เวลาดูรถอีกหนึ่งจุดเลยนะฮะเดิมไม่เดิมแท้ไม่แท้แผ่นเพจเนี่ยจะต้องไม่มีรอยลอกรอยถลอกออกมานะครับจะต้องเดิมๆเรียบๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนี่คือสบายใจได้หนึ่งจุดนะครับสีเนี่ยเปิดเข้ามาจะเห็นเลยว่าทำหรือไม่ทำเนี่ยสีเดิมๆเขาจะเรียบเนียนแบบนี้สำหรับรถเกรด A นะครับรถที่ไม่ได้ผ่านการทำสีชุบสีอะไรมานะครับ จะมันๆเงาๆแบบนี้นิดนึงนะครับดูแล้วไม่ได้แบบเป็นรอยทำสีมาหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตเสา B นะครับก็คือหัวน็อตประตูหลังนั่นแหละนะฮะเนี่ยหัวน็อตเสา B เดิมๆเลยไม่เคยขยับ อ่ะประมาณนี้เนี่ยผิวพรรณต่างๆนะครับชายประตูชายประตูชายล่างนะครับเดิมๆเลยสีเดิมโรงงานแบบนี้นะครับงดงามหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับมานะครับหัวน็อตแก้ม ไม่เคยขยับนี่คือรถเกรด A จริงๆกระดูกงูนี่ก็แกะให้ดูได้ทุกจุดเลยนะ นะครับสีเดิมๆแบบนี้นะฮะไม่ได้เป็นเงาแวบแบบว่า ดูแล้วทำมาอันนี้คือสีเดิมเทียบกันได้เลยนะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆแบบนี้ถ้ารถมีการชนอ่ะยกตัวอย่างนะถ้ามีชนฝั่งนี้มาเนี่ยเม็ดอาร์คไม่เหลือนะครับเขาจะต้องเคาะนะช่างจะต้องเคาะนะครับเม็ดอาร์คจะไม่เหลือแล้วอันนี้เหลือปกติเลย นี่คือรถสภาพเกรด A นะครับที่แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับที่กำลังหาอยู่เนี่ย แนะนำได้เลยนะฮะสบายใจได้เดี๋ยวผมมาเก็บอีกทีนึงนะครับภายในสวยเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันอีกทีนึงผมไล่รอบคันให้พี่ๆได้ดูกันก่อน นะครับรถสภาพเดิมๆนะครับ Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบแปด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเหลี่ยมสันต่างๆคงสภาพเดิมกันชนท้ายตัวแก้มต่างๆเนี่ยแนบสนิทติดกันเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะครับสวยใสกิ้งโครมงโครเมียมต่างๆเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับด้านหลังของกันชนมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วสองจุดก็เหมาะสำหรับพี่ๆนะครับแทนคุณผู้หญิงนะครับพี่ๆผู้หญิงที่ซื้อไปเนี่ยถอยรถยังไม่เก่งนะครับมีสัญญาณเตือนให้ที่สำคัญตัว G มีจอให้ด้วยข้างใน จะเป็นกล้องมองมองหลังให้ด้วยตรงนี้ อ่าก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยให้เห็นเวลาเราถอยรถนะครับตรงนี้ก็สบายใจอีกหนึ่งจุดได้นะครับรถนะครับเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าเป็นรถมือสองจะต้องซ่อมหนักไหมนะครับซื้อไปจะต้องซ่อมหรือเปล่า บริษัทเพชรยนต์ผมวิวเพชรยนต์ขายไปเนี่ยนะครับคันนี้ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับสบายใจได้นะครับรถเนี่ยเราการันตีให้ก่อนออกรถนะครับเราล้างขัดสีทำความสะอาดสปาให้หมดเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเรียบร้อยนะครับเรียกว่าพี่ๆเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับซื้อไปจบเลยนะครับยางเป็นปียี่สิบสองอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โครงสร้างด้านหลังนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงรถเกรด A ดูยังไง นะครับมาดูกันนี่หัวน็อตก่อนเลยด้านหลังฝาท้ายนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับ นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับซีลด้านข้างเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องดู นะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ถ้าซีลเนี่ยเล็บจิกไม่เข้านะครับเป็นแข็งๆเป็นเหล็กแสดงว่าทำฝากระโปรงมามีการเคาะฝากระโปรงมาอันนี้คือเดิมๆซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับเดิมๆเลยนะท้ายนะครับเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมท้ายแก้มตูดท้ายนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คจะต้องมีแบบนี้ นี่คือเดิมๆสภาพเดิมๆสีเนี่ยธรรมดาของเขาเป็นแบบนี้เลย นะฮะไม่ด้านไม่ด้านไม่เงา นะครับประมาณนี้ ทั้งสองฝั่ง อ่านี่คือสภาพรถเดิมๆเกรด A คานด้านหลังนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆคงสภาพเดิม แบบนี้ นะครับนี่คือรถคุณภาพเกรด A นะครับผมเน้นย้ำให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับเวลาเลือกซื้อรถนะครับเลือกรถประเภทนี้นะฮะถ้ารถเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลย อ่ะเกรด A ดูยังไงนะครับนี่เลยเกรด A นะครับด้านหลังนะครับแผ่นเหล็กตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Vios มีทุกคันเลยมีทุกรุ่นด้วยนะครับแผ่นเหล็กตัวนี้จะอยู่แบบนี้นะครับจะต้องไม่แกะไม่ลอกไม่ไม่แหว่งออกไปซีลสีขาวตรงนี้นะครับซีลทางมะพร้าวเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ไล่ไปทั้งเส้นนะ ต้องไล่ไปทั้งเส้นแบบนี้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับถ้าซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะฮะ เนี่ยถ้าซีลทางมะพร้าวช่วงนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ามีการทำสีช่วงนี้มานะครับอาจจะมีโดนด้านท้ายมาไม่มากก็น้อยนะครับไม่แนะนำแบบนั้นไม่แนะนำนะครับรถเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะฮะแผงตั้งท้ายนะครับเห็นซีลไหมฮะ ตามที่ผมบอกไปนะครับซีลเดิมจะต้องเป็นแบบนี้นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้นะฮะจะต้องไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับหรือว่าสีจะต้องไม่เพี้ยนมาจากตรงนี้ นะฮะนี่คือรถสภาพเกรด A ที่ไม่มีการชนมานะครับนี่เม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆคงสภาพเดิมนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆที่ดูมาถึงช่วงนี้แล้วนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยถ้ามองว่าคันนี้โอเคกับพี่ๆนะครับในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสามร้อย บาทแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยนะครับคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์รถรุ่นรองท็อปนะฮะเรียกว่าออปชั่นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานสภาพตัวรถเนี่ยสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับเปิดมาให้ดูกระจกเดิมแท้ทุกบานนะ นะครับโตโยต้าเดิมแท้ทุกบานนะครับอ่ะมาดูด้านหลังต่อ นี่ แกะออกมานะครับด้านหลังเนี่ยดูยังไงว่าเดิมไม่เดิมเนี่ยสีเดิมนะครับสีฝั่งนี้นะประตูฝั่งนี้เนี่ยไม่เคยทำสีนะครับเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็รอยคลิประบอดจากโรงงานเนี่ยจะอยู่แบบนี้เลยนี่คือสภาพรถเกรด A นะครับต้องมีรอยแบบนี้อย่างน้อยๆก็คือฝั่งนี้นะครับไม่โดนมาแน่นอนถ้าโดนมาเนี่ยผมเคยเห็นนะ Vios พวกพวก Vios เนี่ยไม่มีตรงเนี้ยนะครับแสดงว่าฝั่งเนี้ยอาจจะโดนจิ้มโดนมอไซค์ชนหรืออะไรอย่างนี้นะฮะทำให้ต้องทำสีกันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เดิมๆสภาพเดิมๆเบาะโอเคนะภายในเนี่ยเบาะโอเคไม่มีฉีกขาดอะไรนะครับ สวยๆเดิมๆทุกจุดเลยเนี่ยหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมรถมือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดง นะฮะสำหรับรถเพชรยนต์ทุกคันที่ผมนำมารีวิวนะครับคือหนึ่งเลยนะเรากองจากเพชรยนต์มาแล้วรอบหนึ่งฝ่ายจัดซื้อของเพชรยนต์นะครับ อ่าเราคัดรถเข้ามาแล้วก่อนจะก่อนจะประมูลอะไรพวกนี้นะครับ เราคัดมาแล้วรอบหนึ่งที่เป็นเราตัดเกรด A เข้ามารถจะมีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับเราตัดแต่รถเกรด A เข้ามาปุ๊บ ผ่านการกรองจากผมอีกชั้นหนึ่งนะครับ คันไหนที่ผมรีวิวให้พี่ๆดูนั่นคือผมกรองมาแล้วนะครับว่าสวยนะครับว่าคุ้มนะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดนะครับประตูเนี่ยนะฮะเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะประตูเม็ดอาร์คไล่เรียงมาเลยเนี่ยซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ อ่ะกดให้ดู นะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ประตูเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยต้องคงสภาพเดิมแบบนี้ นะครับอันนี้คือรถเกรด A เนี่ยไล่ไปเลยชายล่างเนี่ยตะเข็บต่างๆนะครับเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คอยู่กันครบๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมสภาพเดิม Vios หนึ่งจุด ห้า จี นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะฮะจอมีมาให้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูน้ำมันใกล้จะหมดนะคันนี้ อ่ะนะฮะน้ำมันใกล้หมดนะอ่ะ จอนะครับจอ touch screen นะครับแอร์ auto นี่คือฟังก์ชันของตัว G นะครับหลักๆเลยจะได้ Air Auto มาได้พวงมาลัย multifunction ที่เอาไว้มีปุ่มเอาไว้เปิดปิดเครื่องเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้จากตรงนี้เครื่องเสียงก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับพร้อมกับกล้องถอยใช้ภาษาได้อ่ะเดี๋ยวรอมันบูตเสร็จก่อนนะครับ Air Auto นะครับเกียร์ Auto ซี วี ที เจ็ด speed สวยๆ งามๆเลยรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเบาะสภาพสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราสปากันอีกรอบนึงตอนพี่ๆออกรถกันนะครับตรงนี้ให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับเบาะตรงนี้มีรอยยับนะฮะเดี๋ยวผมหนุนให้ใหม่ นะครับตรงนี้พูดกันไปในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวหนุนเบาะให้ใหม่ตรงนี้สำหรับใครที่จบ Vios หนึ่งจุด ห้า จี กับผมคันนี้ไป นะครับตรงนี้ก็เข้าใจตรงกันนะฮะอ่ะขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถนะครับ ดูจอกันนิดนึงก่อน ขออนุญาตเบาเสียงเพลงนิดนึงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์โอเคนะครับจอก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับก็บลูทูธได้นะครับแต่มันยังไม่มี navigator เนาะต้องผ่านลิงก์ผ่านมือถือเอานะครับกล้องหลังมีมาให้พร้อมกับเส้นกะระยะด้านหลัง นะครับนี่ก็จะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ หนึ่งจุด ห้า จี นะครับไม่ต้องไปติดจอเพิ่มเติมอะไร นะครับเลขไมล์นะครับของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลรถปีสิบแปดคุณผู้ชมผ่านมาห้าปีไมล์แสนสี่ถือว่าโอเคนะเฉลี่ยแล้วนะครับวิ่งประมาณเจ็ดสิบโลต่อวันนะครับเป็นการใช้งานปกติเลยนะเป็นการใช้งานของตัวรถปกติเลยนะครับเจ็ดสิบโลต่อวันนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้น้อยนะอยู่ในเรียกว่าเกณฑ์ในกลางๆนะครับสำหรับในเรื่องของเลขไมล์ที่สำคัญคือหนึ่งเลยมันเป็นรถหน่วยงานโครงสร้างรถเนี่ยเกรด A นะครับตรงนี้เราสบายใจเราไว้ใจได้หนึ่งจุดแล้วนะครับรถเนี่ยเดิมแท้แน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับตามที่ผมแจ้งไปแล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วยนะเพราะว่าดอกเบี้ยของบริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์เนี่ยเป็น dealer ใหญ่นะฮะดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้ถูก ที่สุดเท่าที่จะถูกได้ของทุกธนาคารแล้ว นะครับทำให้ตัวรถคันนี้ฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่แค่ หกพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับแบบฟรีดาวน์นะครับแบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันสามร้อย พี่ๆที่สนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ารถเกรด A โครงสร้างด้านหน้าต้องเป็นแบบไหนเดี๋ยวเชิญรับชมครับ โอเคครับมาดูกันต่อในเรื่องของห้องเครื่องยนต์และก็โครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับเครื่องยนต์แน่นอนว่าเป็น Duo วี วี ที ไอ เครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะฮะของทาง Toyota เลยนะครับสภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทนะฮะไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะฮะ mark สีโรงงานอยู่หมดเลยนะครับสีเหลืองๆเห็นไหมฮะ mark สีโรงงานแต้มสีโรงงานต่างๆสภาพห้องเครื่องคือสวยเนียนนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับก่ออ่ากับสีก่อใหม่ไม่มีแน่นอน <coughs> นะครับก็จะสภาพประมาณนี้นะสำหรับเครื่องเครื่องยนต์นะครับเนี่ยสี mark โรงงานต่างๆอยู่ครบถ้วนเสียงเครื่องยนต์คือเดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญอ่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ นะครับมีอะไรก็แล้วแต่เบ้าโช้คเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันเชื่อมกับตัวโครงสร้างตัวถังคัสซีไปเลยนะฮะถ้ามีอะไรที่เบ้าโช้คคือเคาะอย่างเดียวนี่สภาพเดิมๆนะครับรถไม่มีโดนข้างมาถึงเบ้าโช้คไม่มีหน้าเข้ามาถึงเบ้าโช้คนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆสติกเกอร์มอกของเดิมติดอยู่แบบนี้เลยนะครับมันจะไม่ลอกไม่ถลอกของโรงงานนะครับเพราะว่ามันจะกันน้ำ นะฮะเนี่ยเดิมๆเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอ่าซีลเนี่ยไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมาตะเข็บต่างๆโครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ย เนี่ยแบบเดิมเลยนะครับไม่เคยโดนแกะโดนไขหัวน็อตตัวในนะครับเม็ดอาร์คไล่เรียงกันไปเลยนะครับฝากระโปรงนะฮะดูนี่นะฮะฝากระโปรงหัวน็อตนะครับสวยงามเนียนกริ้มเลยนะครับไม่ขยับเลยนะครับฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงเดิมแท้ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับตาปั๊มโตโยต้าเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ มองเห็นไหมนะครับเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าเลย นะครับเดิมๆนะฮะติ๊กเกอร์เหรียญบาทเหลืองๆแบบนี้เลยแสดงถึงความเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะแผ่นกันความร้อนสวยๆงามๆนะครับเบ้าโช้คฝั่งนี้อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ครบทุกฝั่งเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บไม่โดนแกะนะฮะหัวน็อตแก้มเดิมๆหัวน็อตคานเดิมๆตัวในเดิมๆหมดเลย นะครับนี่คือสภาพโครงสร้างรถเกรด A นะฮะที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี นะครับใครกำลังหาอยู่นะตัวรองท็อปแบบนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะนานๆไม่ได้มีกันมาบ่อยนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆหมดเลยคานนงคานหน้าเดิมๆนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะฮะที่กำลังมองหา Toyota Vios สักคันไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุด ห้า จี ราคาไม่แรงนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวรองท็อปไปใช้งานนะครับรถเกรด A โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือเดียวด้วย นะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยเข้าสู่ทุกระยะนะครับใครไม่สบายใจผมมีประวัติศูนย์ให้ดูนะครับติดต่อผมมาได้หลังไมค์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ไลน์ผมนะครับเอาเบอร์ที่ผมแจ้งไปเนี่ยเอาไป add ไลน์ได้นะครับแล้วมาพูดคุยกันผ่านไลน์ได้มาดูรูปรถกันอีกรอบหนึ่งนะครับตรงไหนมองไม่เห็นนะครับทักเข้ามาเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันใหม่ให้ได้สบายใจกันแน่นอนกับการเลือกซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนำเสนอเจ้าตัวรองท็อป หนึ่งจุด ห้า จี ปีสิบแปด คันนี้ไปนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับการใช้งานต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับวันหนึ่งเป็นเป็นเป็นการใช้งานตัวรถปกติเลยดีกว่านะครับวันหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โลนะครับต่อวันนะครับถือว่าไม่เยอะเลยก็เป็นการวิ่งใช้งานปกติของรถยนต์ทั่วไป นะครับเลขไมล์ถือว่าโอเคนะครับกลางๆไม่ได้เยอะและก็ไม่ได้น้อยเกินไป นะครับสำหรับคลิปนี้คันนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับที่สนใจ Vios เดิมๆคุณภาพดีรถสวยพร้อมใช้นะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ